เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ กลับมาอยู่กับฮ้ออีกครั้งแล้วใน ArcheAge Server North America เหมือนเดิม ก็วันนี้หลังจากห่างหายไปนาน เอาจริงๆที่ห่างหายไปนานเนี่ยเพราะผมไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีเกี่ยวกับ ArcheAge นะ ซึ่งตอนนี้ก็ยอมรับตามตรงว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดี แต่ทีเนี้ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ตั้งแต่ที่เงียบไปเนี่ยผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วเก็บถุงมาได้ เก็บถุงมาได้ทั้งหมดก็เยอะพอสมควร ก็เลยกะว่าจะเอามาเปิดกันให้ดู ก็ที่เอามาเปิดกันให้ดูนะครับ เพราะว่าถุงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ของที่ดีมากมายครับ เป็นของที่แบบเป็นวัตถุดิบก็มี เป็นเงินเป็นร้อยโกเลยก็มี ก็วันนี้ถือว่าเอามาเป็นข้อมูลเลยแล้วกัน เนี่ยครับ ผมมีถุงอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถุงเนี่ยนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ เก้าสิบเก้า นี่แหละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถุง เดี๋ยวผมจะกดยานี่ด้วยนะครับ ยาเพิ่มค่าประสบการณ์ที่ได้จากการใช้ labor สองเท่านะครับ ก็ไหนๆมันใช้ labor อ่ะ ผมก็กดไปด้วยเลยจะได้ไม่ไม่เสียประโยชน์นะฮะ โอเค ก่อนจะเริ่มเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะจัดแจง เอ่อ interface ก่อน จะได้ดูกันชัดๆเลยว่ามันได้อะไรบ้าง ผมว่าผมจะไม่ตัดนะคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะเร่งให้มันเร็วๆแล้วกัน แล้วก็ดูไปพร้อมกันเลยว่าได้อะไรบ้าง ในอัตราถุงเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถุง จะตีเป็นพันถุงเลยก็ได้ครับ ว่าถ้าเปิดพันถุงแล้วมันจะได้เงินโกทีละเป็นร้อยโกไหม ก่อนอื่นนะครับ ดูของที่ตัวผมก่อนเนี่ย ถุงมันจะมีโอกาสตกพวกแร่อาร์คิอุมนะครับ อาร์คิอุมเนี่ย ก็ดูกันไว้ก่อนว่าผมมีเท่าไหร่แล้วกันนะ แล้วผมก็จะเปิด เสร็จแล้วก็เอาไปบวกลบคูณหารกันว่า มันมันได้มาเพิ่มเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีท้ายคลิปแหละ จะได้รู้ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ โอเค งั้นเราอย่ารอช้า เรามาลุยกันเลยดีกว่า Let's go
Oh, won't you stay With me, 'cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Stay with me. Oh, won't you, won't you, won't you? But darling, stay with me. Won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Oh, won't you, won't you, won't you? But darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Stay. Oh, won't you, won't you, won't you stay with me? Won't you, won't you, won't you stay? Oh, won't you, won't you, won't you stay with me?
Stay with me.
Surprise, motherfucker.
Like we're gonna die young.
รออะไร
Okay. Yeah. It's fucking. Yeah. It's fucking. Take it to the daylight. Take it to the daylight. Take it to the daylight.
ฮ้ย นั่งถ่างตาดูมาเป็นชั่วโมง ไม่มี สิบโกก็ไม่มี ห้าโกก็ไม่มี ไม่ได้เงินเลยครับ เอิ่ม ก็สรุปให้เลยแล้วกันครับ ถ้า ถ้าใครคิดจะเปิดเอาเงินเนี่ย ผมว่ายากนะ อัตราอัตรา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถุงยังไม่ได้เลยนะ คนที่ได้คงดวงดีมากๆ แต่ว่าสิ่งที่ โอเคเลยก็คือ วัตถุดิบที่ได้นะครับ ได้มาเยอะพอสมควร ถ้าตีเป็นเงินก็ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปเอาไว้ให้ด้านล่างช่อง description แล้วกัน แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจากลากันไปเท่านี้ก่อน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกัน ถ้าผมทำได้ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะทำให้ดู สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา จึงจากกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ What the fuck?